เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ผู้บริหาร Ford ประเทศไทย เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ ในเรื่องโอกาสในการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทย ว่าทางบริษัทยังไม่มีนโยบายในขณะนี้ แต่จะต้องใช้เวลาอีก 3-5 ปี กว่าที่จะเริ่มหันมาเจาะตลาด ทั้งนี้อาจจะเพราะในปัจจุบัน ทาง Ford ไม่ได้ทำตลาดรถยนต์นั่งอยู่แล้ว ซึ่งเป็นตลาดที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังได้รับความนิยมอยู่ ในขณะที่ตลาดรถกระบะปิกอัพที่บริษัทมีสินค้า ก็ยังไม่มีวี่แววของความต้องการจากผู้ใช้รถ จึงทำให้บริษัทยังมีเวลาในการเตรียมความพร้อมอยู่พอสมควร อย่างไรก็ตาม ล่าสุด ผู้บริหาร Ford และ GM สำนักงานใหญ่ ได้ออกมาประกาศหาพันธมิตร ในการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า เพื่อจะทำการแข่งขันกับบริษัทจีน ซึ่งกำลังเข้ามาเจาะตลาดอเมริกาและยุโรปอยู่ในขณะนี้ โดยรูปแบบของการลงทุนมีทั้งการวิจัยและพัฒนา ไปจนถึงเรื่องของการเป็นแหล่งเงินทุน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนในการผลิตแบตเตอรี่ เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ โดยในปัจจุบันค่ารถยนต์จากอเมริกาและตะวันตก หรือแม้แต่ญี่ปุ่น ก็ได้รับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากคู่แข่งสัญชาติจีน โดยเฉพาะ BYD และผู้เล่นจากจีนรายอื่นๆ ที่สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่า ซึ่งได้เริ่มเข้าไปเจาะตลาดทั้งในยุโรป ลาตินอเมริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้ว โดยจิมฟาลี่ CEO ของ Ford เผยว่า หากบริษัทไม่สามารถแข่งขันได้เทียบเท่ากับคู่แข่งจากจีนในตลาดโลก รายได้ 20-30% ของบริษัทก็จะหายไปในอนาคต การออกมาประกาศหาพันธมิตรของผู้บริหารระดับสูงของ Ford ก็เหมือนเป็นการเฉลยไปไกลๆว่าทำไม Ford ประเทศไทยจึงยังไม่มีการขยับตัวในตลาดนี้ นอกเหนือไปจากเหตุผลของการทำตลาดรถกระบะที่ยังไม่มีความจำเป็นในการใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเหมือนกับรถยนต์นั่ง ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน สื่อจีนได้นำเสนอข่าวที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกับข่าวที่รอยเตอร์สนำเสนอข้างต้น เพราะล่าสุด BYD ได้ขายสิทธิ์การผลิตเบลดแบตเตอรี่แบบ LFP ให้กับซัพพลายเออร์ของทั้ง Ford และ GM เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการเป็นคู่แข่งกันได้กลายเป็นพันธมิตรในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในที่สุด เรียกว่าบริษัทจีนได้อยู่เบื้องหลังค่ายรถยนต์สำคัญอื่นๆทั่วโลกไปหลายต่อหลายบริษัทแล้ว ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อย่างเช่นกรณีล่าสุดนี้ BorgWarner ซัพพลายเออร์สำคัญของ Ford และ GM ได้ลงนามในข้อตกลงทางยุทธศาสตร์กับ FinDreams Battery บริษัทในเครือของ BYD ประเทศจีน ในการผลิตแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ LFP สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดยส่วนหนึ่งในข้อตกลงก็คือ BYD จะต้องจัดหาเซลล์เบลดแบตเตอรี่ให้กับทาง BorgWarner เพื่อใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ในยุโรปและอเมริกา โดยข้อตกลงนี้มีอายุสัญญาอยู่ที่ 8 ปี นอกจากนั้นแล้ว BorgWarner ยังได้สิทธิ์ในการใช้ดีไซน์และกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ของ BYD อีกด้วย BorgWarner เป็นซัพพลายเออร์ระดับ Tier 1 สัญชาติอเมริกันที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก โดยลูกค้าสำคัญของบริษัทได้แก่ GM Ford Stellantis ซึ่งบริษัทเพิ่งเข้าไปทำธุรกิจในประเทศจีนเมื่อเร็วๆนี้ BorgWarner มีโรงงานทั้งหมด 11 แห่ง โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา บริษัทได้เริ่มผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าให้กับ XPeng ค่ายรถยนต์ชื่อดังจากจีนสำหรับรถยนต์รุ่น X9 MPV และมีแผนใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นเดียวกันกับซีดานรุ่นใหม่ของ XPeng ที่จะเปิดตัวในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อีกด้วย นอกจากนั้นบริษัทอเมริกันรายนี้ยังมีข่าวในการจัดหา Dual Inverter ให้กับบริษัทจีนรายหนึ่ง ที่สื่อจีนคาดว่าเป็น Great Wall Motor เพื่อนำไปใช้กับรถยนต์ของบริษัทที่ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ PHEV และ EREV ในขณะที่ Great Wall Motor ก็มีแผนเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ Poer Hi 4T ที่จะมาพร้อมระบบ EREV นอกเหนือไปจากรุ่น BEV และ PHEV ในปัจจุบันบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้หันไปให้ความสนใจแบตเตอรี่แบบ LFP ที่ BYD เป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าแบตเตอรี่แบบ NMC แม้ว่าความจุพลังงานจะน้อยกว่าก็ตาม แต่ราคาก็ถูกกว่าเช่นกัน แถมไม่จำเป็นจะต้องใช้แร่ธาตุหายากบางชนิด อย่างนิกเกิล แมงกานีส และโคบอลต์ แม้แต่เทสลาเองก็ยังหันมาใช้แบตเตอรี่ LFP ของ BYD สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่น ทางฝั่งของ Ford ก็เคยประกาศตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ LFP ในรัฐมิชิแกนมาก่อน เพื่อแสดงศักยภาพของบริษัทอเมริกันว่าสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในด้านเทคโนโลยีชนิดนี้ แต่ในภายหลังโรงงานดังกล่าวกลับใช้โนว์ฮาวและเซลล์แบตเตอรี่ของ catl ซึ่งก็ยังเป็นบริษัทจากประเทศจีนอยู่ดี ส่วนทาง BYD ก็กำลังขยายฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไปสู่ยุโรปด้วยการตั้งโรงงานในประเทศฮังการี และมีข่าวการเตรียมสร้างโรงงานแห่งใหม่ในประเทศเม็กซิโกด้วย หลังจากที่ได้เปิดโรงงานในประเทศไทย และเตรียมสร้างโรงงานแห่งใหม่ในประเทศอินโดนีเซียไปแล้ว โดยสื่อต่างประเทศเชื่อว่าจะมีค่ายรถยนต์อีกหลายค่ายที่จะหันมาใช้แบตเตอรี่จาก BYD ในอนาคต ทำให้บริษัทจากจีนกำลังจะกลายเป็นผู้ผูกขาดตลาดแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของโลกไปโดยปริยาย
In 2020, BYD launched the game changer, the BYD Blade Battery. The singular cells are arranged together in an array and then inserted into a battery pack like a blade. Its optimized battery pack structure increases the space utilization of the battery pack by over 50%. The Blade battery passes the nail penetration test, one of the most stringent safety tests in the industry. This means the Blade battery is ultra safe. The Blade battery also possesses ultra strength. The heavy truck pressure test saw a 50-ton fully loaded truck drive over the Blade battery pack. The battery successfully passed without leakage, deformation or smoke, coming out perfectly intact and ready to be used in an EV. The Blade battery is born from BYD's relentless pursuit of perfection. It is about attention to detail. The laminations, the ingredient formulations, as well as the coating, pressing, testing, and other processes associated with the production of Blade batteries meet world-class standards. High-precision sensors, fully automated robots, and quality management systems that comply with strict standards are fundamental to the production of the Blade battery. The automation of equipment, the device-to-device informatization, and the intelligentization of control are central to this, underpinning robust and efficient processes for consistent quality in Blade batteries production. This is the revolutionary BYD Blade battery.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ